สวัสดี ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม เราก็อยู่ในเกม Fisch เหมือนเดิมนะครับผม ผมบอกเลยว่า EP นี้เป็น EP สั้นๆนะครับผม ผมจะพูดตรงๆนะครับผมสารภาพตรงๆเลยนะครับผมว่าผมอะเพิ่งเล่นแบบนี้ แค่ไม่ถึงเดือน แค่นั้นแหละ แต่ผมได้สิ่งนี้มาแล้วนะครับผม นั่นก็คือผมตกปลาได้เมกะโรดอนแล้วนะครับผม ผมบอกเลยว่าเป็น EP ที่แบบสั้นมาก ผมได้เมกะโรดอนแล้วอะ <laughs> คือแบบผมเล่นไม่กี่วันเองผมก็ได้แล้วอะ <laughs> โอเคผมก็ได้สิ่งนี้มาแล้วนะครับผม สิ่งที่ทุกคนที่อยากได้มานาน และผมก็ได้ปลาตัวนี้มาแล้วเป็นครั้งแรกนะครับผม ผมก็แบบว่าพูดไม่ออกอะ <laughs> คือมันได้ปลาตัวใหญ่แบบว่าผมแบบอ้าปากค้างเลยอะไม่คิดว่ามันจะได้เนี่ย ก็ผมก็ได้แล้วนะครับผม สำเร็จใน EP นี้นะครับผม ได้เมกาโรดอนใน EP ที่แบบ EP ที่2แบบ EP แบบสั้นมากอะโอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบาย